สวัสดีครับผม พบกับนายยุทธคนฮักเกษตรได้เก่าครับ คลิปนี้พามาสาปลาครับ มาสาปลาสั่งผมนี่เองอ่ะพอดีดูดน้ำใส่แปลงหญ้าแพงโกลาครับ ดูดไปดูดมาน้ำแห้งครับได้กินปลาซ้ำครับผม มามาครับสิมีบ่ปลา นี่ครับสานี่ครับลึกๆครับ โอ้ลมครับ สิมีบ่ครับปลา แห้งแล้วครับ โอ้มันสิเอาได้บ่ล่ะ อืม เดี๋ยวเป้งน้ำเอาไว้ตรงหัวบัวกันครับ ผมใส่ปั๊มไอ้โซลาร์เซลล์ครับดูด เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับมีปลาบ่ เอาซุ่มซักเอาครับ โอ้เห็นปลาแล่นหลายอยู่ครับ แล้วมันสิได้บ่นี่ ท่านได้แห้งดีครับ ลงก่อน โอ้ครับปลาแล่นหลายแท้ โอ้ว่าต่ำเลยครับ เห็นแต่ไฟครับ ไฟปลาแล่นอยู่ ผมว่าถือ มันจะได้กินบ่ล่ะ มันกว้างอยู่ครับอ้าวน้ำกว้างอยู่เนาะ มันก็ลงมาเบิ่งก่อนพอดีลงมาเบิ่งหัวบัวกันเลย ใช่พี่ให้น้องให้เบิ่งครับ น้ำโซนนี้ยังเลิกอยู่ครับนี่ ปลาซิวหลายครับปลาซิว เห็นอยู่เห็นปลาขาวอยู่นะครับปลาขาว ปลาขาวปลาตะเพียน ไม่มีซีรีส์ว่าได้พอโต นั่นแหละครับเห็นแต่ไฟมัน แล่น้ำตมพี่ น้ำมันกว้างอยู่ครับ มันแห้งกว่านี้ครับน้ำ นั่นนะครับตีเหล่าตีเหล่า ติดปลาอย่างนี้ โอ้ปลาคอครับปลาคอ ปลาคอครับปลาคอ โอ้ ปลาบูครับ <laughs> ได้ปลาบู แม่นปลาคอปลาบู โอ้ปลาบูไงครับเห็นป่ะ ปลาบูปลาบู บูนี่กล้ากินป่ะปลาบูนี่ ฮะกินบ่กินก็ เอาใส่นี่ไปก่อน นึกว่าปลาคอ ที่ไหนแท้ปลาบู น้ำมันเลิกอยู่ครับ น้ำยังหลายอยู่หนูท่านในแห้ง มาถ่ายเยอะน้อยคุณ โอ้นี่เห็นปลาอยู่ครับ แผงปลาขาวเมื่อกี้ มาถ่าย เดี๋ยวครับเบิ่งมันขึ้นหัวกัน ไปซักเอาดีกว่า ซักซุ่มไปแล้วพอถือ นี่ครับเห็นแล้วครับเห็นแผงแล้วเห็นแผงแล้ว อ๊บ ซักหัวครับ ปลาขาวครับปลาขาว ปลาขาวไงครับ อาสิโลกลัวครับตัวนี้ ขาวตะเพียนครับขาวตะเพียน โอ้หมานหมานหมาน หมานหมานครับหมานหมาน ต้องเห็นเห็นโตมันครับ เห็นโตเห็นแผงหลังมันนะค่อยซักเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังหาเพิ่งครับ ยังหาก่อนยังหาก่อนสักซุ่มมั่วได้ เมื่อย เห็นแผงก็ซักเอาครับ สูบหลายมือแล้วครับสูบใส่แปลงหญ้าแพงโกลา สูบไปสูบมาก็เลยว่าสูบมันแห้งซะได้กินปลาพร้อมกันดอก มามื้อนี้ก็แห้งพอดีครับมื้อนี้ เห็นว่าตอนนี้เขามืออื่นมันเฮ้ยก็เลย พอสูบให้แห้งมื้อนี้ เขาว่าพายุสิเข้าหวะ โอ้แลนพี่ครับแลนแลนพี่ พอเห็นแผงมันเนาะ อันนี้เป็นแผงมันสิสากง่ายอยู่ นี่สากซุ่มไปเลยครับไม่ ถือไก่ สากปลาเมื่อกี้ครับ ซุ่มหักเลย เมื่อกี้ซักมาถือตัวปลาด้วยครับซักถือหัวมันเนี่ย ซักถือหัวซุ่มหักเลย ตัวง่ายครับ เดี๋ยวครับยังหาแผงมันดีกว่า เห็นแผงหลังมันค่อยซักเอา ปลาไม่ได้ปล่อยครับปล่อยปล่อยจะโดนแล้วปล่อยหลายปีแล้ว ก็เลยไม่ได้ปล่อยก็เลยถือว่าปีนี้พอดี ได้สูบน้ำ นี่ครับได้อีกแล้วครับปลายังแล้วนี่ ได้แล้วครับได้แล้วครับ โอ้ปลานวลจันทร์ครับ ปลานวลจันทร์ปลานวลจันทร์ นี่ครับ ปลานวลจันทร์ปลานวลจันทร์ เฮ้ยปลานวลจันทร์ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เผาเนาะครับปิ้งปิ้ง ปิ้งกับตำสม ปิ้งกับตำสมแซ่บๆ นะครับครับ หาแผงมันเอา ปลาซิวหลายครับ ปลาซิวหลายขนาดเลยซิวอ้าวเขามีด่างสอนมาสอนเนี่ยโอ้เด็กก่อยปลาซิวครับ โอ้ซุ่มผมหาแขวหนึ่งเลย ซากถือหัวปลาเมื่อกี้ ถือหัวปลาเหือถือไอ้ก้อนหินบุ่น คิดว่าได้ถือหัวปลาแม่นเนี่ย แต่ถือก้อนหิน โอ้ ถือครับเมื่อกี้มั้ย แลนจวดเลยเมื่อกี้ เร็วขนาดครับปลาอยู่กับน้ำนี่ ฮะถือกี่อย่าง เป็นสีตึกๆ โอ้ปลาคอครับเมื่อกี้โอ้ กี่ปลาคอ เอาพอทัน ปลาคอก็หลายเด้อปลาคอ เห็นแล่นหลายอยู่แต่วันที่เขาต้มว่านั่นล่ะ มันใส่หมุนต้มเนี่ยเขาห้อย คนแท้ โอ้พอเห็นแผงเลยครับจริงเห็นแผงอยู่ เห็นแผงปลาเลย สาแข่งขันคนเดียวเลยครับมื้อนี้ ว่าปลาสิว่าหลายปานใด ว่าของไม่ได้ปล่อยปลา เฮ้ยสูบน้ำไปเรื่อยๆ เหยียบครับเหยียบปลาครับเหยียบปลายังบ่หู เหยียบปลาบู เหยียบปลาบูหน่อยครับเต็มตีนเลยเราไปปล่อยครับ เราคอยเปิดทางน้ำ นี่ครับที่แห่งที่พ่อขึ้น เปิดทางน้ำไอ้หัวบัวกัน โอ้เห็นหลายอยู่นะครับปลาก้อนสีลง ลงมาแล้วผัดบะหมี่บ่นี่ เป็นจังได ติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว โอ้ปลายังครับนี่ ติดแล้วครับติดแล้วโอ้สงสัยปลา โอ้ปลานิลครับปลานิล โอ้ปลานิลแม่บักใหญ่ครับ ปลานิลปลานิล ปลานิลนี่จับไปดีครับแผงนี่คมขนาดนี้นี่ ปักมือนี่เบิ่งมาได้ครับ เสียวมือเลยนี่จับปลานิลนี่แผงหลาย เอ้า ไอ้ต้มแรงแล้วครับไอ้ต้มแรงแล้วมันนี่ นี่นี่ นี่ก็ตำตีน โอ้ แดดมาแห้งมาเลยครับแต่ว่าเหี่ยวออกที่แท้เอา เอาฝน ปวดเอว อย่ายืนมั้งครับให้มันขึ้นหัวกัน ค่อยซักเอา ไม่น่ามาแค่แน่ด้วยครับเย็นอยู่ เดี๋ยว ให้มันขึ้นหัวกัน ซักซาวไว้เราบ่ถือ มือจะซื้อ เอาน้ำมันกว้างอยู่ครับน้ำน้อยแต่มันเอากว้างอยู่ ใส่ปลาคอเขาห้อยบน เห็นแลนแล้วครับแล้วก็ไปแลนบน นี่แหละครับชีวิตสาปลาชีวิตบ้านๆครับ ถ้าเห็นให้พี่น้องได้เห็น ชีวิตบ้านเขาเลยนี่ ให้ที่กลับมาสงกรานต์ก็ ให้ผู้เฒ่าจงไว้ยักษาสองสาครับ ไม่ได้สากินกัน บรรยากาศชีวิตบ้าน ไม่เห็นเลยครับอ่าวมันกว้าง แล้วให้น้ำแห้งเล็กน้อยก่อนครับ น้ำมันหลายอยู่เนาะ ก็ได้หลายโตแล้วครับ พี่ครับผม ในปลาขาวตัวหนึ่งปลานิล ปลาอีสบครับ พอต้มเลยนี่มือแรงนี่ ครับผม ท่านใดกับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนนะครับ ฝากพี่ตอนน้องครับชีวิตบ้านๆหากินแบบบ้านเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวผมให้น้ำแห้งเล็กน้อยก็สิลงไปอีก สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สนิทก่อนนะครับโอ้เมื่อยฮอน ครับ เห็นแล้วกินแรงแล้วครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับชีวิตการใช้ชีวิตบ้านๆของเราสิละ มีอย่างถ่ายถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ้งในเบิ้งได้เห็นครับ คนไกลบ้าน อยากเห็นบ้านเขาเป็นอยู่จังไหนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ มันหมานกับมันหมานฮอนครับฮอน